เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้ปี 2011 นะครับ เป็น Aveo ปี 11 นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ สายพาน timing เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยกชุดมาเลยครับ เมื่อตอน 140,000 โลนี่เอง คอมแอร์ก็เปลี่ยนนะพร้อมกันหมดครับ ถือว่าเอาไปใช้อีกยาวๆ เจ้าของ service มาให้เรียบร้อยครับ คุ้มๆครับ ภายในสวยเบาะหนังนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ รถสวยๆราคาย่อมเยาครับ คันนี้ราคาถูกแน่นอนครับ ปี 2011 นะครับน็อตไม่ขยับนี่นะครับ ราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง ปี 2011 เลยนะครับ รถแค่สภาพไม่ได้ล้างนะครับก็เลยดูแบบเหลืองๆหน่อย ห้องเครื่องครับแห้งๆสะอาดๆนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ก็พร้อมใช้ครับ มีแค่เหล็กลูกหมากหลวมเท่านั้นนะครับ เวลาตกหลุมก็จะดังเขาแคกเขาแคกนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ รถไม่ขยับ 69,000 บาทนะครับ คันนี้ระบบไม่ซับซ้อนครับ ไม่จุกจิก เป็น Chevrolet Aveo ครับ ปี 2011 เคย cng นะครับ คือเคยติดแก๊สนะครับ แต่ยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้น้ำมันแล้วครับ พิกัดดูรถอยู่อ้อมน้อยครับ สาย 5 หนองแขม สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยครับคันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดรถก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้นะครับ ก็ต้องกดนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ คันนี้ body ก็ยังสวยๆนะครับหางยางอะไหล่เรียบๆไม่มีชน ยางอะไหล่ไม่แรงมีให้ครบๆครับ ฝาท้ายตะเข็บซ้ายขวานะครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆแผงประตูสวยๆครับ เลขไมล์เพียง 160,000 เท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ไปดูจริงทดลองขับกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ